สวัสดีค่ะ พบกับน้องปูเป้อีกเช่นเคยในช่องงามโชค Family นะคะ วันนี้น้องปูเป้จะพามาดู วันนี้พี่งามออกมาเดินนะคะ เดี๋ยว พี่งามออกมาเดินเล่นนะคะ วันนี้ อ่า เดี๋ยวน้องปูเป้จอดรถก่อนนะคะ พี่งามอยู่โน่น พี่งามอยู่นี่นี่เอง พี่งามกินหญ้าสบายเลย ฮะ กินหญ้าสบายเลยเหรอ หอย ตรงนี้ลมเย็นมากเลย เย็นสบายมากเลยนะคะ พี่งามก็กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อย แต่ว่าไม่สนใคร <laughs> ไม่ต้องมามองเลย รู้นะว่าไม่ได้ผูกอะ ฉันรู้ว่าเธอจะวิ่งมาหาฉัน นี่คือสระน้ำที่น้องปูเป้เล่น ไม่อยาก นี่คือ หญ้าหรือเปล่า ไม่หญ้าก็อ้อย เกิดแล้ว นี่คือ ลำต้นที่เกิดนะคะ กำลังเกิดได้สวย นี่ ดูสิ เกิดหลายที่มากเลยนะคะ อ๋อ นี่น่าจะเป็นอ้อยนะคะ น้องปูเป้ก็จะเดินเดี๋ยวเขาก็จะไม่เดินเหยียบ เพราะมันกำลังเกิดนะคะ ก็จะเดินแต่ตรงที่ไม่ปลูก ก็มันจะมีช่องเว้นว่างไว้อยู่นะคะโอ้ยลมเย็นมากเลย เอออันนี้ อันนี้น่าจะเป็นต้นมะม่วงนะคะนี่ ต้นมะม่วง นี้ต้น ลิ้นจี่ไม่ใช่ ต้นเอ่อเอ่อต้นอะไรนะทุเรียน นี่ก็ต้นทุเรียน นี่ต้นอะไรไม่รู้ตายไปแล้ว นี่ต้นลิ้นจี่ นี่ นี่ค่ะต้นลิ้นจี่ ใหญ่มากเลย เฮ้ยพี่งามมาแล้ว พี่งามมาแล้ว พี่งามพี่งามพี่งามมาจากไหนครับเนี่ย ว้าว โอ้โหคือคักได้ออกมาข้างนอก คือคักคือคัก พี่งามอยากไปหาพ่อ ดูเห็นไหมนั่น พี่งาม พี่งามจะขึ้นมา กินอ้อยที่กำลังเกิด อยู่นี่เลย จะไปไหน ตัวตรงนี้หญ้าเยอะมากเลยนะคะ โอ้ สีเขียวมรกต เยิ้ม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 เอ๊ะ แต่นั่นมันตัวสีดำ ตัวอื่นเขาสีเขียวหมดแต่นั่นตัวสีดำ ตัวอะไรน่ะ ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน นั่นก็คือช้างนั่นเอง สวัสดี กินหญ้าไม่สนใคร อืม นี่คือต้นอะไรเนี่ย พ่อนี่ต้นอะไรหรอ เนี่ย อ้าว ต้นไม้นะคะนี่คือต้นไม้ อืมใบสวยมาก อืม สวยมากเลยนะคะบริเวณนี้ก็จะเป็นแบบ ชืดดึม ทึมทึม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยๆไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ซึซึซึม ซึมซึม พิบ ท่อ เดี๋ยวจะถ่ายทั่วบริเวณให้ดู ชึบชึบชึบ นี่คือน้ำ เปเล่น มันคือตัวอะไรนะ อ้าวตัวอะไรนะอุ้ย เฮ้ย ที่ถล่มสองครั้ง ถล่มตรงนี้ ก็ตรงนี้ อืม จักรยานน้องปีตรงนู้นเดี๋ยวซูมให้ดู นู่นใกล้ๆรถไถ ส่วนบักหลาก็สวัสดีครับผม ผมมาแล้วครับ พี่งามกินกินหญ้าเฉยไหม วันนี้พี่งามได้ออกมาเดินเล่นด้วยนะคะ อุ้ยอุ้ยฟ้าแลบฟ้าแลบ พี่งามลงนาเขาไม่ได้นะพี่งามดีนะ เออพ่อดุนะครับ พ่อผมดุนะครับ พอจะตีพี่งามนิ่งแหละ ตอนนี้ลมเย็นสบายมากเลยนะคะ อืม นั่นคือเอ่อ อันนี้บ้านของบ้านหลังคาสีชมพูบ้านของน้องวาเลนไทน์นะคะเอ่อหลังคาสีเหลื่อมๆนั้นก็เป็นของ น้องน้ำตานะคะ นั่นพี่งามพี่งามพ่อตีเด้อ พ่อตีเด้อเออออกเสียงโดยพ่อกระยาบอย่าตีผม ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว พ่อตีเด้อโอ้ยหางซีพ่อสิตีอะไรบอหืออย่าตีเลย คุณพ่อก็เด็ดหญ้าให้พี่งามกินนะคะ แล้วก็เดินไปพรวนดินนะคะ พรวนดิน พี่งามก็ถูเสาหน่อยแล้วกัน ได้ออกมาสักทีหนึ่งก็ ผมงาคันนะครับ ก็ผมอยากถูอะครับ อืม เดี๋ยวน้องปูเป้ไปดูบริเวณแล้วก็ กลับบ้านนะคะ ดูพ่อตีดูพี่งามเด้อ พี่งามคันอ่ะ น้องปูเป้จะพาเดิน นี่ เป็นบริเวณแรก นี่ก็คือปลูกต้นเอ่อนี่จะเป็นต้นยางนานะคะ น้องปูเป้ก็ไม่รู้จักชื่อเนาะ ต้นไม้แหละเนาะ ค่ะ เป็นต้นไม้นี่ก็ปลูกอ้อย ก็เริ่มเกิดกันแล้วนะคะ ส่วนนี้เป็นสายยางเอาไว้ สูบน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ ไปเลยโอ้ยลมเย็นสบายแบบสบายมาก นี่ก็บริเวณปลูก น้องปูเป้จะพา ไปไป น้องปูเป้จะดู จะพาไปดูว่าระยะทางมันไกลหรือเปล่าแต่น้องปูเป้ว่ามันก็ไม่ไกลนะคะ เดินมาก็ถึงแล้วไม่เหนื่อยด้วยนะคะ น้องปูเป้ขี่รถจักรยานมา เพราะว่าน้องปูเป้กลัวหมากัด <laughs> น้องปูเป้จะพาแม่แม่กลับบ้าน ขึ้นรถแม่แม่ขึ้นรถ แม่แม่ขนน้องปูเป้เด้อ น้องปูเป้ ขนแม่แม่บ่ได้ดอกเด้อ เดี๋ยวเราถอยรถก่อน ไป ดูพี่งาม พี่งามยังกินหญ้าเฉยไหม ถอยรถก่อนนะคะ นี่ อาชืบอาชืบอาชืบ อึบ ไปกันเลย เดี๋ยวปูเป้ถือกล้องอ่ะดีๆก่อนนะคะ โอเค น้องปูเป้จะบอกว่าระยะทางมันก็คือแบบ เดินมาได้อ่ะ คือแบบใกล้มากเลยนะคะ เป็นระยะทางที่มาเนาะ อืม อืม หมา <laughs> ไล่มันนะคะ เดี๋ยวมันกัดเรา ไปกันเลย นี่นะคะ เป็นระยะทางที่ใกล้มากๆ นี่น้องปูเป้ก็พาแม่แม่ขี่รถจักรยานมา น้องปูเป้ขนแม่แม่ได้สบายมากเลยค่ะ ชิลมาก ขึ้นบ้านเลย ขึ้นบ้านกันเลย แมว แมว
เป้แต่เขาเห็นเป้ทำครีมอยู่นะ
เหรอ
ตอนนั้นน่ะ
เหรอ
ใช่
ค่ะ ถึงแล้ว งามตาทำอะไร จะออกคอกเหรอ งามตาจะออกคอกเหรอ
ไหนพี่งาม
พี่งามกำลังกินหญ้าอยู่
เอาแล้วหนูมาเร็วเถอะ
น้องปูเป้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆของพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สา แรงมากเลยนะคะแม่แม่ขาดูค่ะ งามตา เอาหญ้าไปให้ช้างนะคะ ขนสารเข้ามาข้างในหมดเลยนะคะแม่แม่ หนูเข้าเล่เปียกหมดเลยเนี่ยค่ะ ลมแรงมากเลยนะคะ จากแรงมาก โอ้ยงามตา นี่เปียกหมดแล้วนะคะ พี่งามก็เปียกหมดเลยนะคะ